สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ งวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต่อสูตรที่ได้เจ็ดสอง งวดที่ผ่านมานะครับ สองชุดเท่านั้นครับมาบนและล่าง ก่อนชมสูตรต่อที่ได้เจ็ดสองโปรดได้มาฟังคำเตือนกันนะครับ ข้อมูลในคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นนะครับที่ถูกกฎหมายนะครับคุณครับ เอ่อเจ็ดสองนะครับงวดที่แล้วมันเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับบางท่านก็มีโชคกันพอสมควรนะครับ เลขล่างก็ไม่ถูกนะครับมันหกเจ็ดสามนะครับตามสูตรเขานะครับแต่เลขมันก็ออกเจ็ดสองนะครับสองตัวเรามาต่อกันเลยนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ในสูตรตัวนี้นะครับคุณครับ ก็เราทำสำเร็จแล้วนะครับคุณครับก็คือตัวนี้เลยนะครับ ก็เพียงแค่นี้นะครับไม่ต้องไหลนะครับก็คือตรงนี้มันสามนะครับเราปูพรมไปยังมันเคยออกเก้าห้าอย่างนี้ไงครับ งวดนี้นะครับ ถ้าหากนะครับเลขมันจะไหลมาหนึ่ง สองมันก็เป็นตัวเดิมอย่างเช่นตัวนี้นะครับห้าสองที่มันออกอ่าอะไรครับเนี่ยสองห้าสองเราเอาแค่สองตัวนะครับแล้วก็มาถูกเก้าห้าแล้วก็มาถูกหนึ่งหกนะครับคุณครับมันตรงๆอย่างนี้นะครับเนี่ยห้าสองก็ห้าสองนะครับเก้าห้าก็เก้าห้า นี่ไปล่างนะครับหนึ่งหกก็หนึ่งหก เจ็ดสองก็เจ็ดสองนะครับสำหรับงวดนี้นะครับมันมีสองหลักแค่นี้นะครับไม่ทราบว่ามันจะออกยังไงนะครับคุณครับเราก็จับหรือจะมาหนึ่งสักตัวหนึ่งได้ไหมครับอ่าหนึ่งก็ได้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับพอไหลมาเลยนะครับแล้วก็ตั้งเลยนะครับมันลงมาอย่างนี้นะครับงวดนี้มันก็ต้อง ห้าเก้านะครับเคยออกเก้าห้ามาแล้วนะครับอย่างเงี้ยนะครับงวดนี้มันห้าเก้ามันจะซ้ำกันหรือเปล่าแล้วก็ห้าศูนย์นะครับแค่สองตัวนะครับ อ่าแต่สำหรับตัวนี้เป็นตัวรองนะครับก็คือห้า หนึ่งอ่าอย่างนี้นะครับก็มันเป็นเลขที่ออกหน่วยสิบนะครับก็อย่างเช่นที่ให้คุณได้ชมไปแล้วนะครับมันก็ถูกกันอย่างนี้นะครับมันอยู่แค่นี้นะครับคุณครับเนี่ยเห็นไหมครับอย่างนี้เลยนะครับเรามาทำสูตรใหม่ก็คือตัวนี้เลยนะครับก็สูตรเดียวกันนะครับนี่เราใช้เลขท้ายนะครับกับเลขล่างนะครับถ้าลองทำดูนะครับใช้บวกร้อยเอาเลยนะครับสูตรโบราณนะครับสูตรนี้เข้าดีมากเลยนะครับตอนนี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่งวดพฤศจิกาใช่ไหมครับเนี่ยแล้วก็มาเลยนะครับเนี่ยถูกเลยนะครับสามงวดนี่ยังยังไม่หนีเลยนะครับอยู่ที่หนึ่งหกอ่านะครับตัวนี้ไหลนะครับเก้าสี่ไม่ได้ออกนะครับแล้วก็มาออกเก้าห้าก็คือไหลมาตัวเดียวอ่าตอนก่อนมันขึ้นแบบนี้เราก็คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ไม่ใช่เข้ามาคงที่แล้วงวดนี้ถ้าไหลเป็นเก้าอ่าห้าเก้าแค่นั้นเนี่ยนะครับเพราะเคยออกเก้าห้าแล้วอาจจะกลับนะครับหรือห้าศูนย์นะครับสูตรนี้นะครับและทีนี้นะครับเราจะเอาอีกสูตรหนึ่งมาประกบเข้าตัวนี้นะครับทีนี้เราจะใช้เลขอีกสูตรหนึ่งนะครับก็ทำสำเร็จแล้วนะครับคุณครับ อันนี้เราจะย่อแค่เก้าห้านะครับคือไม่เอาตัวห้าสองนี่เพราะมันไหลนะครับก็เอาแค่ตัวนี้กำลังนิ่งๆๆอย่างนี้นะครับเอาสี่งวดนะครับก็ลองมาชมเลยนะครับ นะครับมันจะได้ตัวไหนนะครับเราเริ่มจากตัวนี้นะครับเราจะวางที่ สี่ สี่ไว้เลยนะครับ สี่ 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 สี่นะครับงวดออกวันที่หนึ่งกุมภานะครับสี่ สี่ขอให้สูตรนี้ยังเดินต่อนะครับคุณครับเราขีดเลยนะครับแล้วเราจะเดินดูนะครับว่ามันออกแค่ไหนนะครับ ตัวนี้นะครับเราได้สี่เลยใช่ไหมครับเราบวกกันเลยนะครับเราได้เก้า เก้ากับศูนย์เนี่ยมันมาตัวหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยเก้ากับศูนย์นะครับทีนี้เราเดินมาเลยนะครับศูนย์ต้องมีห้า เก้าก็ต้องมีสี่แค่นี้พอนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยตัวแทนนะครับตัวแทนตัวเกิดเขานะครับห้ากับศูนย์ตัวนี้ศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยนะครับคุณครับเลขวิ่งของเรามันเก้ากับสี่นะครับเก้ากับสี่จากสูตรไหนนะครับท่านดูในคลิปของให้แม่นๆนะครับทีนี้เราจะจับเฉพาะตัวนี้นะครับไม่ต้องไปไปทำเก้ากับสี่มามาบวกตรงนี้นะครับมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับคุณครับอ่าแล้วก็มันออกเก้านะครับออกเก้าเราก็จับเก้าอย่างนี้นะครับเนี่ยเก้า ห้า เก้า สี่อ่านี่นะครับสองตัวนะครับเนี่ยเก้า ห้า เก้า สี่นะครับผมก็ออกเก้า ห้าอ่าศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแต่เราเอาเก้ากับสี่ไงครับพอสูตรนั้นเราวิ่งเก้ากับสี่นะครับถ้าจะมาทำตรงนี้มันก็จะเดี๋ยวท่านก็จะงงไปอีกนะครับแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับเลขตัวนี้มันได้เจ็ดกับสองนะครับมันออกเจ็ดแต่ทีนี้คู่มันไปล่างครับลองดูนะครับ เราได้เจ็ด กับหกคุณครับเนี่ยมันมาสองตัวเลยนะครับมันเจ็ด หก ศูนย์แต่ทีนี้เราลองเดินตัวแทนตัวเกิดเขานะครับคือเราได้ที่หก หนึ่งนะครับ เจ็ดใช่ไหมครับมันก่อคู่เลยนะครับมันออกเจ็ด ศูนย์ หกนะครับ แปด เก้านะครับศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยคุณครับมันสองนะตัวแทนนะครับอย่างนี้แล้วก็มาดูตัวนี้นะครับอ่าเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งเนี่ยเราจับแบบสองหลักอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเราก็จับอย่างนี้นะครับนี่เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย หก สองกับหก หนึ่งอ่านะครับผลปรากฏเลขมันก็ออกตัวนี้นะครับคุณครับ นะครับเลขมันออกตัวนี้เลยนะครับ เมื่อสักครู่ก็ไม่ได้หยิบใบเรียงเบอร์มาด้วยนะครับคุณครับก็ไม่ทราบว่ามันออกหก หนึ่งหรือหนึ่ง หกนะครับมาอัดตรงนี้มันก็รู้สึกเสียงมันจะเงียบหน่อยนะครับคุณครับมันก็ถูกในตัวนี้นะครับข้างบนเขาออกไปที่อะไรครับเจ็ด ศูนย์ หกอย่างเงี้ยนะครับ อ่าแล้วก็มาดูว่าถัดมานะครับที่เลขมันออกอะไรครับเก้า เจ็ด สองนะครับแล้วยังถูกกันนะครับเพราะเลขเนี่ยนะครับมันแค่สองคู่แค่นี้เองนะครับ ก็เราได้อะไรครับ สอง กับสี่เนี่ยคุณครับเห็นไหมครับเนี่ยนะครับเลขมันมาแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยแค่สองตัวเองนะครับแล้วเราเดินมาเลยนะครับระหว่างสองกับสี่ออกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็มาเดินเลยนะครับสาม สี่ ห้า หกเจ็ดเนี่ยคุณครับแล้วมาดูตัวหลังก็คือเก้านะครับ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าเห็นไหมครับเนี่ยเราก็จับเลยนะครับเนี่ยแล้วจับผลสุดท้ายนะครับก็เกาะคู่แบบนี้ง่ายๆเลยนะครับคุณครับเนี่ยตัวนี้เกาะคู่นะครับแต่เราเราทำล่นไปไม่ไม่ได้เกาะคู่เฉยๆนะครับเนี่ยมันออกที่ตัวนี้นะครับเนี่ย ถ้าเราจับนะครับเราจับถึงไม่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 เอาคู่เจ็ดเก้าแล้วก็ถูกสองเจ็ดอยู่แล้วใช่ไหมครับเนี่ยเราก็จับอะไรครับ อ่าสอง เนี่ยสองเจ็ดกับสองเก้านะครับ แล้วก็อ่า สี่เจ็ดสี่เก้าเราไปหลงสี่เจ็ดนะคุณครับเนี่ยเลขเขาอยู่ด้วยกันหมดเลยแค่นี้เองนะครับทั้งสองทั้งเจ็ดทั้งเก้าอย่างเงี้ยนะครับนะครับมันก็ออกไปที่อะไรครับเก้าเจ็ดสองเห็นไหมครับเนี่ยเราจับเอาไว้ตัวเอามาไว้ตัวหลังนี่เราถูกตรงแล้วนะครับไม่ใช่เราเอ่ออย่างนี้นะครับ ก็มันอยู่ในหน่วยสิบนะครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้านะครับคุณครับก็ลองมาลุ้นสูตรนี้ดูนะครับเพราะมันมาแค่สองชุดเท่านี้เองนะครับลองลองปูพรมดูนะครับเพราะงวดนี้นะครับตัวนั้นเราวิ่งที่เก้ากับสี่อีกแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งมันสามกับแปดเรากังวลเหลือเกินนะครับเราได้สี่ คุณครับกับห้าเนี่ยมันมาตัวหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ยนะฮะห้ากับสี่ สี่มาหรือห้ามาห้านะครับคุณครับเราก็เดินเลยนะครับ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าเนี่ยคุณครับเนี่ยตัวแทนตัวเกิดของเขาเขาจะมาฝั่งนี้หรือจะมาฝั่งนี้หรือจะก่อคู่ตัวนี้อีกนะครับ หก เจ็ด แปดเก้า ศูนย์เนี่ยคุณครับเนี่ยถ้าเขาก่อคู่เก้าศูนย์นะครับถ้าก่อคู่เก้าศูนย์เราตั้งไว้ก่อนเลยนะครับอ่าเราตั้งไว้สามตัวก่อนนะครับบางทีเราจะได้เป็นข้อสังเกตนะครับเราตั้งเก้าศูนย์ไว้ก่อนเก้าศูนย์ อ่าเก้าศูนย์นะครับเก้าศูนย์เราก็เอาสี่มาไว้หลักหน้าหรือไว้หลังก็ได้นะครับสี่กับห้า อ่านี่นะครับคุณครับถ้าเราจะเอาสองตัวใช่ไหมครับเราก็จับอย่างนี้เลยนะครับอ่าจับสองตัวถ้ามันไม่ออกครบสามตัวแบบนี้นะครับคุณครับเราก็จับ สี่อ่านะครับสี่เอาไว้สองตัวก่อนนะครับสี่เก้า สี่ศูนย์นะครับแล้วก็อะไรครับห้าเก้า ห้าศูนย์อ่าเนี่ยนะครับคุณครับมันก็ไปเจอในสูตรเอ่อเมื่อสักครู่นะครับคุณครับเห็นไหมครับตัวนี้เลยนะครับเนี่ยมันบังคับกันนะครับเลขคนละชนิดนะครับตัวนี้ก็ได้ห้าเก้าห้าศูนย์ตัวนี้มันก็ห้าเก้าห้าศูนย์นะครับ โอ้นะครับเลขมันก็น่าน่านะครับคุณครับถ้าหากเขายังเกาะคู่อย่างเจ็ดเก้าอย่างเงี้ยนะครับวันนี้เราก็อาจจะมีเฮนะครับถ้าหากว่าห้ากับ เอ่อสี่เข้ามานะครับสู้นี้สู้นี้มันจะหายหกหายแปด ไม่ทราบเลยนะครับคุณครับว่าเลขมันจะไปออกในสูตรไหนนะครับแล้วแต่คุณจะมีโชคนะครับเอ่อกระผมนั้นก็ทำไปตามสูตรที่มันเอ่อเคยถูกจริงๆนะครับไม่ อย่างตัวนี้นะครับคุณครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเลขที่ออกห้าสองนะครับเราบวกตัวนี้เป็นเจ็ดใช่ไหมครับจากบวกเจ็ดเสร็จก็จะบวกไปเป็นเก้านะครับตามสูตรที่เคยใช้นะครับมันก็ถูกจริงๆนะครับงวดที่แล้วงวดก่อนมาก่อคู่เจ็ดหกใช่ไหมครับงวดที่แล้วสองสี่ไม่ได้ก่อคู่บนมาก่อคู่ตัวล่างอ่านะครับอย่างเงี้ยเก้าศูนย์ไม่ได้ก่อคู่นะครับห้าสี่ก็ไม่ได้ก่อคู่นะครับแต่ก่อคู่ตัวบนนะครับอันนี้เราใช้โค้ดสี่มันก็เลยเลยมามันก่อคู่แปดแปดเพราะเป็นเลขเรียงนะครับแปดเก้าครับแปดเก้ามันก็แปดเก้าห้านะครับตัวนี้เนี่ยออกที่แปด เก้าห้าอันนี้เราจัดเป็นสองตัวเฉยๆนะครับคุณครับเพื่อเป็นข้อสังเกตไม่ต้องให้คุณคุณได้งงงงกันนะครับถ้าหากสูตรเขายังมาจริงนะครับเนี่ยนะครับมันก็น่าสนใจนะครับไม่ทราบว่าจะกลับเอาตัวไหนนะครับขอให้เรามีโชคเถอะคุณครับเพราะเราโอ้โหนะครับก็พยายามจริงๆนะครับทุกสูตรไม่ลดละนะครับก็ยังจะไปกลัวอีกตัวนึงนะครับเนี่ยแปดวิ่งถ้ามันออกมาแปดเก้าศูนย์จะทำยังไงอะครับคุณครับ เลขเกิดสี่กับห้ามันล่มอย่างเงี้ยแต่เขายังออกแบบนี้นะครับ มันการคิดคำนวณนะครับคุณครับ บางท่านนะครับคอมเมนต์บอกว่าอาจารย์เนี่ยมันมั่วคุณครับเราทำไปตามสูตรจริงๆนะครับคุณครับว่าเว้นว่าเขาจะออกหรือไม่แค่นั้นนะครับสูตรทุกสูตรมันก็ใช้งานผ่านการใช้งานมาถูกจริงๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเลขตัวนี้นะสวยนะครับงวดที่แล้วเราไปจับ เก้าสองสามไปนะครับทั้งทั้งที่เราเอาสูตรนี้มาเห็นไหมครับมันก็ได้เก้าสองเจ็ดกับสี่เจ็ดเก้าเห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ อย่างตัวนี้มันไม่ถูกนะครับเนี่ยมันเจ็ดสองหกนะครับเจ็ดสองหกเจ็ดหกสองหกหนึ่งอะไรแต่ก็ยังถูกหกหนึ่งเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยเก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์ห้าไม่ออกนะครับออกที่แปดเก้าห้าคุณครับแล้วก็ยังถูกเก้าห้า อย่างงวดนี้ถ้าเรามันออกสามตัวนะครับอันนี้คือเรากันไว้แล้วถ้าสามตัวเขาไม่ออกเกิดตลบไปคู่บนน่ะ ตลบไปคู่บนก็ต้อง ศูนย์ห้าสี่ อ่านะครับแล้วก็เก้าห้าสี่ไปอย่างนั้นนะครับอย่างเช่นเจ็ดหกเขาเกาะคู่เห็นไหมครับ ก็ลองลองพิจารณาดูนะครับสูตรทำให้ให้คุณคุณได้ชมนะครับก็หวังว่านะครับอาจจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับถ้าหาก ยังไม่ ถูกใจเลยก็ปล่อยวางนะครับคุณครับเพราะว่าเรารอนะครับรอทุกลมหายใจว่าเมื่อไหร่นะครับ สลาก เอ็น สาม เขาจะมีรูปแบบครบบนครบล่างให้เรานะครับคุณครับเราก็จะได้มาลุ้นกันจริงๆจังๆอันนั้นแหละครับถึงแม้เราจะพอมีโชคบ้างเล็กๆน้อยๆเราก็ไม่ต้องโลภนะครับคือถูกแน่นอนนะครับในชุดสี่สิบตัวนะครับมันถูกบนถูกล่างตลอดชีพนะครับ ถูกบนถูกล่างตลอดชีพนะครับตอนนี้มันมีอ่ามีบนจริงมีล่างจริงแต่เราซื้อ เอ็น สาม เราก็ไม่ได้กำไรนะครับก็ถ้าหากว่าเราได้ตัวเต็งมันก็อาจจะกำไรนะครับเพราะสี่สิบกว่าตัวนะครับ ก็อาจารย์เคยทดลองแล้วนะครับมันก็ถูกก็ได้น้อยนะครับได้น้อยจริงๆเพราะมันมีแต่ล่างอย่างเดียวนะครับอย่างงวดที่แล้วออกเก้าห้างวดก่อนนะครับที่ออกแปดเก้าห้าเนี่ยคุณครับอาจารย์ซื้อเยอะเลยนะครับแต่แล้วอาจารย์ไม่ได้สตังค์เลยนะครับเพราะเก้าห้าตรงๆลุ้นแม่นะครับถ้าอาจารย์รู้จักเ, ล่นแบบที่อย่างว่านั่นนะครับอาจารย์ก็ได้เยอะแต่อาจารย์ไม่เอานะครับเพราะเคย โดนมาแล้วนะครับคุณครับไม่เอานะครับก็เลยมาเอาอย่างนี้ก็เล่น เอ็น สาม มันก็สนุกดีนะครับเพียงใบละยี่สิบบาทนะครับงวดที่แล้วอาจารย์ไปซื้อไม่มีนะครับเพราะเขาเต็มก่อนนะครับได้เจ็ดสองก็คือได้จากสูตรตัวนี้นะครับคุณครับ ไม่ได้เลยนะครับไปสายเพราะวันนั้นไถนานะครับคุณครับก็อาชีพของเกษตรกรนะครับก็เริ่มไถ พรวนดินเก็บกบฟางเอาไว้นะครับคุณครับก็มือไม้อาจจะไม่สะอาดบ้างนะครับก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับคุณครับ ก็ชีวิตก็ต้องสู้แล้วนะครับคุณครับ ทุกลมหายใจถึงแม้ว่าอายุจะมากนะครับแต่ก็ยังนะครับอยู่กับนากับไร่ มันก็มีความสุขกันนะครับคุณครับยังไงก็ระมัดระวังนะครับคุณครับเดี๋ยวนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงเหลือเกินนะครับตื่นเช้าขึ้นมาเวลาเจ็ดโมงกว่าแล้วยังมืดไปหมดเลยนะครับเเห็นข่าวเขาบอกว่ามันอะไรนะครับฝุ่น พี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณครับมันก็น่ากลัวหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ระมัดระวังนะครับคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็จากลาคุณคุณเพียงเท่านี้ก็นะครับคุณครับก็คงจะกระจ่างนะครับสำหรับสูตรเจ็ดสองงวดที่แล้วก็คือทำสำเร็จแล้วแบบนี้นะครับคุณครับมันก็บังคับกับตัวล่างทันทีนะครับสวัสดีนะครับ